ฟันเทียมนะครับ รากฟันเทียมเนี่ยก็เป็นฟันปลอมติดแน่นชนิดหนึ่งนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่เคยใส่ถอดได้แล้วอาจจะไม่ชอบ หรือว่าต้องการการใช้งานที่ใกล้เคียงกับฟันธรรมชาติมากที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่จะทำได้นะครับจะจะมีข้อห้ามอยู่บางประการอย่างเช่นคนไข้เป็นโรคเบาหวานที่ควบคุมน้ำตาลไม่ได้คนไข้ที่มีโรคประจำตัวอย่างโรคกระดูกพรุนที่ได้รับยาพิเศษบางชนิดนะครับหรือว่าคนไข้มะเร็งบางอย่างที่ต้องได้รับยาที่เกี่ยวกับกระดูกด้วยนะครับที่อาจจะเป็นข้อห้ามครับ อยู่ที่การดูแลนะครับแล้วก็การใช้งานการดูแลจะเหมือนกับฟันธรรมชาติครับถ้าคนไข้มีเรื่องของโรคเบาหวานด้วยสูบบุหรี่ด้วยเนี่ยก็ อายุการใช้งานก็อาจจะลดลงได้บ้างนะครับ แผลผ่าตัดเนี่ยก็คือดูแลเหมือนแผลในช่องปากทั่วไปครับก็สามารถแปรงฟันได้ตามปกติ นะครับ
กดงี้ยังเจ็บอยู่ไหม?